เรื่องโกรธเนี่ยเป็นเรื่องที่ ต้องรู้ก่อนต้องรู้ตัวว่าโกรธก่อนอย่างน้อยตัวเขารู้ว่าเขาโกรธก็ดีละ จริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะแค่พยายามรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็รู้ถึงร่างกายตัวเองร่างกายมันจะเป็นตัวฟ้องว่าตอนที่เรากำลังมีอารมณ์เกิดขึ้นเวลาโกรธเกิดขึ้นเนี่ยร่างกายมันจะเป็นยังไงมันจะมีปฏิกิริยาเช่น มีความตรึงมีความเครียดร่างกายมันเกร็งหัวใจเต้นเร็วหน้านิ้วคิ้วขมวดอะไรอย่างเงี้ยไอ้สิ่งเหล่านี้เราก็ดูมันไปเรื่อยๆบางคนที่แบบว่าเป็นเยอะๆมากๆนอกจากเราจะรู้สึกแล้วเนี่ยบางทีอาจจะเอากระจกมาส่องหน้าตัวเองก็ได้ได้เห็นสภาพตอนที่เขาบอกว่ายักษ์มาหรืออสูรเป็นไงก็ส่องหน้าตัวเองเข้าไปอย่างเงี้ยก็น่าจะ work ดีนะทำไปเรื่อยๆมันต้องค่อยๆดูไปเรื่อยๆแล้วค่อยมันจะค่อยๆเห็น process กับความโกรธที่มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไปค่อยๆดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆดีขึ้นเอง ก็ช่างเขาดิ <laughs> ก็เรื่องของเขาอะก็คืออะไรยังไงก็ตามคือเขาโกรธเราคือเขาทำอะไรใส่เรามันไม่ต่างอะไรกับเวลาคนพูดจาไม่ดีใส่เราว่าเรานินทาเราอย่างนี้ใช่ไหมก็ที่พูดบ่อยๆว่าเวลาคนถมน้ำลายลงพื้นเราเก็บน้ำลายเขามากินทำไมอะ ก็ปล่อยเขาไปแต่ว่าถ้าสิ่งที่เขา ข้อมูลแล้วกันอย่าเอาเป็นว่าเราต้องแยกแยะอารมณ์ของคนที่พูดใส่เรากับข้อมูลที่ได้มาคนละเรื่องกันถ้ามันเป็นเรื่องของอารมณ์เราไม่จำเป็นต้องรับอารมณ์อยู่แล้ว มันเรื่องอารมณ์ของเขาไม่เกี่ยวกับเราแต่ถ้าข้อมูลที่เราได้รับมาแล้วรู้สึกว่า อาจจะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดหรืออะไรเงี้ยลองพิจารณาตัวเองถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราปรับปรุงพัฒนาได้ก็ทำก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันไม่ใช่มันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน จริงๆก็ดูไปเรื่อยๆนั่นแหละดูทั้ง <coughs> กายภาพแล้วก็ดูทั้งสภาพจิตใจเราก็จะเห็นแบบสภาพมันแบบน่ารังเกียจอ่ะ หมายถึงรังเกียจตัวเองนะ รังเกียจแบบว่ามองไปก็แบบนี่มันตัวเราเนี่ย <laughs> ทำไมมันหน้าตามันแย่ขนาดนี้ตอนที่เวลามันโกรธอ่ะเราก็จะรู้เองว่าเนี่ยแหละเราไม่ต้องไปค้นหาผีที่ไหนไม่ต้องไปค้นหาปีศาจที่ไหนมันอยู่กับเรานี่แหละ มันก็เกิดขึ้นได้ ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเราเป็นคนที่มีโทสะจริตสูง เด่นชัดที่สุดในบรรดาทั้งหมดเนี่ย ก็ ตอนแรกก็เกิดจากความที่รังเกียจคือไม่ชอบอารมณ์เวลาเราโกรธอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเป็นการให้ค่าในทางลบกับสิ่งเหล่านี้ไปด้วยซ้ำซึ่งก็ไม่โอเคก็ต้องค่อยๆรู้เห็นตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่ว่าเราก็ดูไปเรื่อยนั่นแหละ มันไม่ได้หมด 100% หรอกยังไม่ใช่พระอรหันต์แต่ว่ามันก็ค่อยๆดีขึ้นอ่ะค่อยๆดีขึ้นอาจจะสมมติ ตอนแรกอาจจะโกรธชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยอาจจะเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงดีหน่อยไป15 นาทีอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยแต่ก็ขอให้รู้อ่ะเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวค่อยๆดีขึ้นเองอ่ะ อย่าไปสนุกกับความโกรธมันไม่โอเค อารมณ์ที่แบบว่า วิสะใจที่เวลาได้ด่าคนอื่นเวลาที่ได้นินทาชาวบ้านเขาแล้วก็ด่านู่นด่านี่มันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไปเป็นคุณแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยปักตลาดนิดนึงเงี้ยมันไม่โอเคอ่ะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นอ่ะ คนชอบคิดว่าฉันพูดตรงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีอย่างเงี้ยไม่ใช่นั่นไม่ใช่ปิยวาจาอันนั้นคือการผิดศีลการพูดจาที่ คำที่มันไม่ดีอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีมันไม่ใช่คำว่าการพูดตรงไม่ ได้ถูกศีลอ่ะ แล้วก็คนชอบไปคิดว่าเนี่ยมันแย่มันจะแก้ปัญหายังไงนู่นนี่นั่นจริงๆมันต้ององค์ประกอบมันต้องครบว่าลองคิดดูว่าจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการคิดการพูดการกระทำก็ตามมันต้ององค์ประกอบจริงๆอ่ะลองพิจารณาง่ายๆนะ1เราอย่าทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจในใจเรา2ทำสิ่งดีๆงามให้มันเกิดขึ้นได้บ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้และ3พยายาม คงสภาพความจิตใจของเราอ่ะให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ฟังดูแปลกๆนะ จริงมันคือการละชั่วทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์มันมีแค่นั้นแหละ